สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 9 เมษายน 2568 ที่ห้องประชุมจารุวัฒน์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงผู้แทน 42 คนอาทิ นางณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยว พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมการประชุม นางสาวแพทองธารระบุว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอทุกท่านหลังจากมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหนักพอสมควรเชื่อว่าทุกคนโดยเฉพาะกรุงเทพจะเป็นส่วนหน้าในการจัดการซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มเคลียร์พื้นที่ทุกภาคส่วนได้มาช่วยกันต้องขอบคุณมาก จุดนี้ที่ทุกคนมารวมตัวกันให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุการณ์นาทีแรกทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งต่อจากนี้คงจะต้องช่วยกันอีกทีเรามาตรงททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องช่วยกันบูสต์กระตุ้นสร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้ต่างชาติได้รู้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสนุกสนานซึ่งมีเรื่องของสงกรานต์ด้วยจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนอื่นๆให้ไปต่อ นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องการเคลียร์พื้นที่ต้องทำไปส่วนเยียวยาต่างๆรัฐบาลดูแลเรื่องการตรวจสอบได้เน้นย้ำไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาให้ทุกภาคส่วนสืบหาสืบสวนเต็มที่ อันนั้นจัดการอยู่แต่ในส่วนของภาคอื่นๆเราต้องลุยในเรื่องของสงกรานต์การสร้างความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวที่ต้องเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศของเราตรงนี้สำคัญ อย่างเช่น Entertainment Complex ที่พูดไปเป็นประเด็นหลายอย่างมากมายเล่าให้ฟังสั้นๆได้เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆเราถูกบิดเบือนในคำพูดว่า Entertainment Complex คือคาสิโนซึ่งจริงๆแล้วการถูกกฎหมายของคาสิโนคือถูกกฎหมาย Entertainment Complex ไม่ได้แปลว่าประเทศไทยเปิดบ่อนที่ไหนก็ได้และถูกกฎหมายหมดไม่ใช่ทั้งนี้ Entertainment Complex ประกอบด้วยคาสิโน 10% ของพื้นที่แค่นั้นและส่วนนั้นที่ถูกกฎหมายอยู่ใน Entertainment Complex ไม่ใช่ใน A ใน B ใน C ไปเปิดคาสิโนได้หมดทุกคนประเทศเต็มไปด้วยคาสิโนทั้งหมดไม่จริงอันนี้เป็นเกมการเมืองเป็นการบิดเบือนในเรื่องของความหมายหรือเจตนาจริงๆแล้วนโยบายนี้อยู่ในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอยู่แล้ว หวังว่าเป็นอย่างยิ่งเราจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆทางออกใหม่ๆที่จะทำให้เกิดการจ้างงานเยอะขึ้น เกิด skill ที่สูงขึ้นเรามีโรงแรมร้านอาหารจะมี skill ที่สูงขึ้นของคนไทยด้วยที่จะเข้าไปทำงาน skill ที่ถูกพัฒนาถูกจ้างทั้งหมดการตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์รวมถึงการผลิตผ้าไทยเพิ่มอัตราการผลิตโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรนี่คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครั้งใหญ่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าเราพูดถึงว่าเป็นคาสิโนทั้งหมดมันไม่ใช่ไม่ได้เกิดทุกๆที่มีแค่ Entertainment Complex ที่จะมีคาสิโนเพื่อเอาเงินเหล่านั้นมาหนุนหมุนคืนทุนในการก่อสร้าง Entertainment Complex อันใหญ่ ซึ่งอยากให้หัวหน้าหน่วยราชการทุกท่านช่วยกันสื่อสารว่าเราไม่ได้เปลี่ยนประเทศให้เป็นประเทศคาสิโนมันไม่ใช่อยู่แล้วแต่เป็นเรื่องของหนึ่งที่ต่อ license ที่ได้ไม่ใช่กระจายไปทั่วซึ่งวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ใครบอกมีการเล่นการพนันเล่นที่ไหนที่นั่นถูกกฎหมายหรือเปล่าจ่ายภาษีให้รัฐหรือเปล่ามียาเสพติดอยู่ในนั้นหรือไม่มันไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกเอาเข้ามาอยู่ในการดูแลซึ่งมันก็มีอยู่ดี อันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูด้วยว่าประเทศของเราจะขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจไปข้างหน้าได้อย่างไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ง่ายๆก่อนเลยการท่องเที่ยวขยายมาของเดิมเราก่อนปลัดการท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้แล้วช่วยกันขายให้เต็มพลังก่อนเอาตัวเลขนักท่องเที่ยวกลับมาเพื่อที่จะบูสต์กระตุ้นทุกภาคส่วนของเราด้วยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหลังจากที่ประสบภัยธรรมชาติฉะนั้นต้องร่วมมือกันทุกส่วนขอฝากไว้ประมาณนี้หากมีอะไรขอให้เน้นตัวดิฉันรัฐบาลพร้อม support ทุกภาคส่วนอยู่แล้วขอให้ปีนี้ 2-3 วันนี้นอนให้พอเดี๋ยวสงกรานต์จะหนักนิดนึงจะต้องทำงานกับทุกคนให้กำลังใจทุกท่าน
ก็วันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาเจอทุกท่านอีกค่ะ ก็หลังจากที่มี เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ก็ หนักพอสมควรนะคะเชื่อว่าในทุกๆส่วนแล้วก็โดยเฉพาะของกทมนะคะที่ต้องเป็นส่วนหน้าในการจัดการนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ว่า เริ่มอยู่ในช่วงเคลียร์ ในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าทุกภาคส่วนที่มาช่วยกันก็ต้องขอขอบคุณมากณจุดนี้นะคะว่าที่ทุกคนมารวมตัวกัน แล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าตั้งแต่ตอนเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะคะทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะซึ่งต่อจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องช่วยกันอีกทีเนี่ยเรามาที่ตรงททท.นะมาที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะก็ต้องช่วยกันบูสต์ค่ะบูสต์สร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้ต่างชาติได้รู้ว่าเนี่ยมันก็ยังเป็นเดือนแห่งความ สนุกสนานความมีเรื่องของสงกรานต์ด้วยนะคะเรายังต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนอื่นๆให้ไปต่ออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องส่วนในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่ก็ต้องทำไปแล้วส่วนของเยียวยาต่างๆรัฐบาลก็ดูแลอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบก็เน้นย้ำไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ ให้ทุกภาคส่วน สืบหา สืบสวนเต็มที่นะคะอันนั้นก็จัดการอยู่แต่ในส่วนของ ภาคอื่นๆเนี่ยเราต้องลุยและในเรื่องของสงกรานต์ในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ต้องเป็น กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศของเราด้วยนะคะนี่สิ่งสำคัญก็อย่างที่มีในเรื่องของอย่างเช่น Entertainment Complex ที่พูดไปนะคะเป็นประเด็น หลายอย่างมากมายวันนี้ก็คือก็เล่าให้ฟังสั้นๆได้เลยนะคะให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆ เราเนี่ยถูกบิดเบือนในคำพูดว่า Entertainment Complex คือคาสิโน จริงๆแล้วเนี่ยการถูกกฎหมายของคาสิโน คือถูกกฎหมายณ Entertainment Complex นะคะไม่ได้แปลว่าประเทศไทยเปิดบ่อนที่ไหนก็ได้ถูกกฎหมายหมดไม่ใช่ เราทำ Entertainment Complex ขึ้นมาในนั้นประกอบด้วยคาสิโน 10% 10% นี่คือ 10% ของพื้นที่นะคะแค่นั้น และส่วนนั้นแหละ ที่ถูกกฎหมายอยู่ใน Entertainment Complex ค่ะไม่ใช่ ใน A ใน B ใน C ไปเปิดคาสิโนได้หมดทุกคน เป็นประเทศทุกเต็มไปด้วยคาสิโนทั้งหมด ไม่จริงนะคะอันนี้คือการเป็นเกมการเมืองอันนี้คือการบิดเบือนในเรื่องของ ความหมายของมันในเรื่องของเจตนาของมันนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายนี้ก็อยู่ในแถลงตั้งแต่ต่อรัฐสภาอยู่แล้ว นะคะแล้วก็จริงๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆในทางออกใหม่ๆที่จะทำให้มันเกิดการจ้างงานเยอะขึ้นเกิด skill ที่สูงขึ้นสมมุติเรามี Entertainment Complex 1 อันมีโรงแรมในนั้นมี ร้านอาหารในนั้นเราก็ต้องมี skill ที่สูงขึ้นของคนไทยด้วยที่จะเข้าไปทำงานถูกไหมคะ skill ที่ถูกพัฒนา skill ที่ถูกจ้างงานเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นร้อยเป็นพันตำแหน่ง เรามี stadium ที่ใหญ่ขึ้นการสร้าง stadium การสร้าง Entertainment Complex 1 อันต้องมีการจ้างงานโดยการซื้ออิฐซื้อปูนซื้อดิน การสร้างตึกต่างๆจากคนไทยทั้งหมดถูกไหมคะการตกแต่งภายในข้างในโรงแรมการจ้างงานเฟอร์นิเจอร์ผ้าไทยลงไปถึงตัวของชาวบ้านที่ถูกจ้างงานที่ถูกผลิต ต้องผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าในนั้นก็ต้องมีการทานข้าวทานอาหาร มาหมดนะคะต่างชาติที่อยากได้ของของไทยมาหมดนะคะอันนี้คือการ drive เศรษฐกิจ ก้อนใหญ่นะคะแต่ว่าเราก็จะถูกไปพูดถึงเรื่องว่าคาสิโนทั้งหมดซึ่งมันไม่ใช่คาสิโนไม่ได้เกิดขึ้นทุกที่มีแค่ใน Entertainment Complex ที่สามารถมีคาสิโนเพื่อจะเอาเงินเหล่านั้นมาหมุนในการคืนทุนของการก่อสร้าง Entertainment Complex อันใหญ่ อธิบายเป็นคำง่ายๆเข้าใจกันทุกคนแน่นอนก็จริงๆก็อยากจะให้ หัวหน้าหน่วยราชการทุกท่านนะคะช่วยกันสื่อสารอย่างนี้ว่าเราไม่ได้จะเปลี่ยนประเทศเราให้กลายเป็นประเทศคาสิโนมันไม่ใช่อยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องของหนึ่งที่ใน Entertainment Complex ต่อ license นั้นๆที่ได้ไม่จะกระจายไปทั่วเพราะทุกวันนี้เราจะปฏิเสธได้ไหมว่าอ๋อไหนมีคนบอกว่าใครชอบเล่นการพนันใครชอบอะไรเล่นที่ไหนกันนะคะ ที่นั่นถูกกฎหมายหรือเปล่าที่นั่นจ่ายภาษีให้รัฐหรือเปล่าที่นั่นมียาเสพติดอยู่ในนั้นไหมมีอะไรมันไม่ถูกกฎหมายมันไม่ถูกเอาเข้ามาอยู่ในการดูแลแต่มันก็มีอยู่ดี นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องดูด้วยว่าประเทศของเราเนี่ย จะขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจไปข้างหน้าได้อย่างไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเอาค่ะตอนนี้ง่ายๆก่อนเลยท่องเที่ยวค่ะขายของ เดิมของเราก่อนนะท่านปลัดท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้แล้วเราช่วยกันขายตรงนี้ให้เต็มพลังก่อนเลยนะคะเอาตัวเลขของนักท่องเที่ยวกลับมาเพื่อจะบูสต์ทุกภาคส่วนของเราด้วยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้เข้มแข็ง มากยิ่งขึ้นกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหลังจากแน่นอนประสบภัยธรรมชาติไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ค่ะว่ามีอะไรก็ขอให้เน้นในเรื่องว่าตัวดิฉันเองนะคะรัฐบาลพร้อม support ทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ขอให้ปีนี้ทุกท่าน นอนให้พอค่ะ 2-3 วันนี้เพราะเดี๋ยวเข้าสงกรานต์แล้วก็อาจจะหนักนิดนึงนะคะต้องทำงานกันทุกๆคนอยู่แล้วนะคะก็ให้กำลังใจทุกท่านค่ะเชิญท่านเลขาต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านนายกครับ ก็การประชุมวันนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 42 ท่านครับ เป็นการท่องเที่ยวและกีฬาครับนำเสนอบทบาทภารกิจ แล้วก็การดำเนินการของกระทรวง
ก่อนที่จะไปเรื่องของกระทรวงดิฉันเองค่ะ ก็ขอจะในฐานะที่ทำเรื่องของการท่องเที่ยวดูคือ man-made tourism ที่เราเป็นสิ่งที่จำเป็นในภาคการท่องเที่ยว เราต้องสร้างสิ่งเขาเรียกว่า man-made tourism ขึ้นมา